ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยนะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ วันนี้เราก็มาติดตามเรื่องราวของ หนุ่มไทยใหญ่นะคะ หนุ่มชาวรัฐฉานนะคะ ที่ได้ทำคลิปวิดีโอ ออกมาพูดคุยนะคะ ความในใจความอัดอั้นตันใจ พอพูดไปพูดมาแล้วก็น้ำตา ร่วงเลยนะคะ มัน ในความรู้สึกของแอดมินนกนะคะ ของคุณนกนะคะ ก็รู้สึกสงสารเนาะ ก็คุณนกก็ได้ทำคลิปของน้องเขาเนาะ ก็คลิป วิดีโอความ อัดอั้นตันใจของน้องนั้นมันยาวมากนะคะ เกือบตก 20 นาทีนะคะคุณนกก็เลยตัดเป็น 2 ท่อน ให้พลัง FC ที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam ได้ติดตามกันนะคะ ได้ติดตามรับชมรับฟัง วันนี้นะคะ คลิปนี้คุณนกก็จะขอพูดถึงน้องเขาอีกครั้งนะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจสำหรับ หนุ่ม ชาวรัฐฉานนะ ชาวฉานนะคะ หรือเราเรียกอีกอย่างนึงก็คือไทยใหญ่นะคะ ไทยใหญ่ก็คือพี่น้องกันนะคะ ตามประวัติศาสตร์ที่คุณนกได้ศึกษานะคะ ก็เป็นพี่น้องกันเนาะ ก็พูดแล้วก็ สำเนียงเชียงใหม่เชียงรายนะคะ ก็จะคล้ายคลึงใกล้เคียงกับภาษาของไทยใหญ่นะคะ ซึ่งตามประวัติศาสตร์นะคะ เชียงตุงนะคะ เชียงตุงนี่น่าจะเป็นของคนไทยมาก่อนนะคะ แล้วก็เชียงของอ่ะ มันก็น่าจะเป็นของคนไทยเนาะแต่มันถูกตัดออกไปสมัยที่ ชาวรัฐฉานก็จะเรียกฝรั่งขาวเนาะ ก็ ทางแถบ ประเทศอังกฤษที่เข้ามาครอบครองมายึดครองประเทศพม่านะคะ แล้วก็ ต้องเสียดินแดนนี้ไป อันนี้เราก็ไม่ต้องพูดแล้วประวัติศาสตร์เนาะมันก็จะยาวไปเพราะว่านกทำคลิปแต่ละคลิปจะไม่ จะให้แค่10 นาทีนะคะ เนาะตอนนี้มันเกิดเหตุการณ์นะคะ เพราะว่ารัฐไทยได้ส่งแรงงานพม่านะคะ กับยังสหภาพเมียนมานะคะ แต่ แรงงานที่ส่งกลับมันไม่ใช่พม่าอย่างเดียวนะคะ เพราะว่า ถ้าชนชาวพม่า 100%เนี่ยส่วนมากเขาไม่ค่อยเข้ามาแล้วค่ะ ส่วนมากจะเป็นพวก กลุ่มชาติพันธุ์นะคะ กลุ่มรัฐต่างๆนะคะ ที่อาศัยอยู่ในประเทศพม่า อาศัยอยู่ในประเทศพม่า ไม่ใช่คนพม่านะคะอย่างรัฐกะเหรี่ยงรัฐมอญรัฐฉานเนี่ย เขาไม่ใช่คนพม่านะคะแล้วก็ รัฐพม่าเนี่ยเขาก็ออกบัตรออกมาเขาก็แยกออกมาแล้วใช่ไหมคะ เชื้อชาติฉาน เชื้อชาติกะเหรี่ยง เชื้อชาติมอญสัญชาติพม่าเขาแยกออกมาแล้วตามบัตรประชาชนใช่ไหมคะ แล้วส่วนมากผู้ที่มาขายแรงงานในประเทศไทยก็ส่วนมากจะเป็น พวกไทยใหญ่นี่จะมาอันดับหนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็มา กะเหรี่ยงรัฐกะเหรี่ยงคนกะเหรี่ยง แล้วก็รัฐมอญที่เข้ามาที่ สามรัฐนี้นะคะ ก็จะมีความผูกพันกับคนไทยมากที่สุด โดยเฉพาะไทยใหญ่นี่จะผูกพันมากๆเหมือนพี่เหมือนน้องเลยนะคะ แล้วตอนนี้มันเกิดเหตุการณ์นะคะเกิดเหตุการณ์รัฐไทยส่งกลับนะคะ ในการส่งกลับของรัฐไทยนี่ รัฐไทยไม่ได้แยกนะคะว่า ไอ้แรงงานอ่ะที่เข้าไปจับอ่ะ ว่าเนี่ยมันเป็นคนกะเหรี่ยงนั้นเนี่ยมันเป็นคนรัฐฉานเนี่ยเป็นคนมอญนะ รัฐไทยไม่ได้แยกแยะนะคะ รัฐไทย เหมารวมแล้วก็ส่งกลับไปให้ใครส่งกลับไปให้กับน้ำมือของ ทางการรัฐพม่านะคะ ก็หวานรัฐพม่าเลยนะคะ ตอนนี้เรามาพูดถึงเหตุการณ์ว่า ทำไม รัฐไทยถึงส่งกลับ ส่งกลับเพราะว่า แรงงานนะคะ แรงงานที่เข้ามาขาย แรงงานในเมืองไทย ตามที่นกเอ่ยนะคะก็มีการยื่นข้อเรียกร้องประท้วงขอขึ้นค่าแรงครั้งแรก ขอขึ้นค่าแรง 400 นะคะ แล้วก็พอทิ้งช่วงมาไม่นาน ครั้งที่สอง ขอสิทธิเท่าเทียมกับคนไทย 3 ขอขึ้นค่าแรง ขึ้นเป็น 700 อีก ตามคลิปที่คุณนกได้ติดตามนะคะ น้องเขาบอกว่า ชีวิตของเขาอะวันๆเนี่ยทำแต่งานเขาไม่เคยได้ร่วมขบวนการ ในการเรียกร้องไม่ว่าจะเป็นสิทธิครั้งที่หนึ่งเรียกร้องขึ้น ค่าแรงครั้งที่สองสิทธิเรียก ต้องการบัตรเหลืองให้เทียบเท่าคนไทย แล้วก็ครั้งที่สามก็เรียกร้องให้ขึ้น ค่าแรงอีกเป็น700นะคะซึ่งมันสร้างความเดือดร้อนให้กับรัฐไทย คนไทยก็รู้สึกจะเบื่อใช่ไหมคะเพราะว่าลึกๆแล้วส่วนมากเราจะไม่รู้แต่ถ้าได้ฟังคลิปของน้องก็จะรู้จะเข้าใจใช่ไหม มันเป็นในการเรียกร้องน้องจริงๆแล้วก็กลุ่มแรงงานที่เขาตั้งใจมาทำงานจริงๆอ่ะที่เขารักประเทศไทยอ่ะเขามีความอบอุ่นนี้ร้อนมาพึ่งเย็นอ่ะเขาไม่ได้ออกไปประท้วงนะคะตามที่นกติดตามนะ เขาไม่ได้ออกประท้วงนะคะแต่มันเป็นคนของรัฐพม่านี่แหละค่ะ เขาต้องการจะดึงเอากลุ่มแรงงานพวกนี้กลับแต่กลุ่มแรงงานพวกนี้เขาไม่ยอมกลับเพราะว่าเขารู้ว่าถ้ากลับไป เขากลับไปตาย กลับไปตายแน่นอน หนึ่งต้องออกไปรบ ต้องไปเป็นทหารของพม่า แล้วก็ส่งกลับไปไปสู้กับกลุ่มชาติพันธุ์เดียวกัน ไปฆ่าพี่ฆ่าน้องซึ่งเป็นสิ่งที่ กลุ่มเรานี้เขาไม่ต้องการทำ เขารักในเชื้อชาติของเขาเหมือนเราคนไทยเรารัก เราเชื้อชาติไทยสัญชาติไทยเรารักประเทศไทยเรารักคนไทย เหมือนกันกลุ่มชาติกะเหรี่ยงกลุ่มชาติฉานไทยใหญ่เนี่ยชนมอญเขาก็รักพี่น้องเขาเหมือนกัน แต่ก็ การที่ถูกส่งกลับไป ก็ต้องไปเป็นทหารไปเป็นของรัฐพม่า และพม่าก็ส่งกลับไปไปสู้กับกลุ่มชาติพันธุ์ไปฆ่าพี่น้อง ซึ่งเป็นสิ่งที่เขายอมไม่ได้เขาไม่ทำตามที่เขาพูดนะคะ ถ้าไม่ทำก็ตาย ตามที่คุณนกได้ติดตามเนาะน้องก็พูดบอกว่าส่งกลับไปแล้วประมาณ500กว่านาย500กว่าท่านนะคะ แรงงาน น้องก็บอกว่าที่ส่งกลับไปเนี่ยไม่รอดค่ะตายหมดนะคะ ตายหมดนะคะเพราะว่ารัฐพม่าก็รู้ น้องก็โชว์บัตรแล้วใช่ไหมคะ โชว์บัตรแล้วว่า บัตรเนี่ยมันระบุออกมาเลยรัฐพม่าระบุออกมาเลยว่า เชื้อชาติฉาน สัญชาติพม่า เขาเห็นบัตรประจำตัวของแต่ละคนที่ถูกส่งกลับไปเขาแยกแยะออกนี่กะเหรี่ยงนะนี่ฉานนะ ที่ส่งกลับเพราะว่าเรียกร้องสิทธิ์3 ครั้งใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วคนที่เขาตั้งใจทำงานน่ะเขาไม่ได้ออกไปเขาไม่มีเวลาหรอกค่ะ ค่าแรง300นี่เขาก็เป็นปลื้มแล้ว แต่มันเป็นแผนการของรัฐพม่า ที่ต้องการจะดึงคน เหล่านี้ กลุ่มแรงงานเนี่ยกลุ่ม หนุ่มๆสาวๆน่ะที่มีความแข็งแกร่ง จะดึงเอาคนกลับ แต่จะดึงอย่างไร จะเข้ามาจับในประเทศไทยก็ไม่ได้ เพราะว่า มันเป็นกฎหมายไทยจะข้ามไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็เลยต้องใช้กลยุทธ์นี้แหละค่ะ ส่งคนของตัวเองเข้ามา เอามา ปลุกนะคะปลุกกลุ่มแรงงานที่หัวอ่อนน่ะบางคนเนี่ยไม่รู้เท่าไม่ถึงการ ก็เลยเข้าไปร่วมก่อม็อบเรียกร้องสิทธิ์ต่างๆ3 ครั้ง จริงๆแล้วคนที่ทำงานจริงๆอ่ะกลุ่มแรงงานจริงๆเขาไม่ได้ออกไปเรียกร้องเลยแต่เขาก็ต้องมาได้รับผลกระทบนะคะ อย่างน้องนี่พูดไปนะคะ ความอัดอั้นจันใจ น้องก็โชว์บัตรหมดเลยโชว์ตั้งแต่บัตรประชาชน บัตร แรงงาน บัตรเหลืองบัตรชมพู บัตร ขับรถเนาะ ID คุดภาษาไทยว่าไงใบขับขี่ น้องก็โชว์หมดเลย บัตรค่ารักษา น้องเขาชี้แจงหมด แต่เขา ตอนนี้บัตรของเขาไม่ไอ้พาสปอร์ตของเขาไม่สามารถที่จะต่อได้เนาะเพราะว่ารัฐพม่าเขามีแผนการ เกี่ยวกับอะไรคุณนกก็ไม่ขอพูดถึงเนาะ จะพูดถึงหมดก็ไม่ได้ ตอนนี้เนาะเขาไม่มีสิทธิ์ วีซ่าเขาหมดแล้วค่ะ ก็ หมดแล้วเขาไม่สามารถที่จะต่อได้ แต่ว่าทางการไทย ให้ความเห็นใจก็เลยให้อยู่ต่อ 6 เดือน น้องเขาก็เลย บอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเขาไม่ได้ร่วมนะคะ เป็นแผนการของรัฐที่ส่งคนเข้ามาแทรกซึม แล้วก็ไปก่อความวุ่นวายไปเรียกร้องสิทธิ์ต่างๆ เพื่อให้คนไทยนะคะ เกลียดกลุ่มแรงงานนี่ค่ะ กลุ่มชาติพันธุ์นี่นะคะ เพื่อต้องการให้รัฐไทยส่งกลับ เพราะเขาไม่สามารถที่จะเข้ามา จับเอากลุ่มแรงงานนี้ไปได้ เพราะกลุ่มแรงงานนี้เขาไม่ยอมกลับนี่คะถ้าเขากลับเขาตายเขารู้ เขารู้เขาตาย ตอนนี้น้องก็พูดนะความอัดอั้นตันใจ เพราะน้องเข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยนานแล้วเนาะ มีครอบครัว มีลูก อายุ3 ขวบ แล้วลูกอีกคนอยู่ในท้อง เขาบอกว่าถ้าจะจับเขา เขายินดีให้จับ แต่ขอให้เขาเห็นหน้าลูกที่จะเกิดมาก่อน อยากเห็นลูกหน้าลูกเป็นครั้งสุดท้าย และ เขาขอร้องนะคะ ขอร้องคนไทย ขอร้องทหารไทยที่มีอำนาจนะคะ จับเขาได้เขายอมให้จับ แต่ ส่งเขากลับไปให้เจ้ายอดศึกได้ไหม เขาเป็นคนฉาน ส่งเขากลับไปยังรัฐฉานได้ไหม อย่าส่งให้ไปอยู่ในน้ำมือของรัฐพม่าทหารพม่า เพราะเขารู้ว่า มันมีแค่สองอย่างเท่านั้น ไม่ตายกับตาย ไม่ตายต้องไปเป็นทหาร ไปเป็นข้ารับใช้ แล้วก็ต้องออกไปฆ่า ชนเผ่าเดียวกัน รัฐเดียวกัน ถ้าไม่ออกไปไม่เป็นทหาร ก็ต้องตาย ตายอย่างเดียว แล้วน้องเขาบอกว่าที่ถูกส่งไปแล้วรอบแรก500กว่าคนน่ะ ตายค่ะจบชีวิต พม่าไม่เอาไว้แน่ ทำไมพม่ามันรู้ มันรู้ เพราะมีบัตรแต่ละคนก็มีบัตรอย่างที่นกพูดแล้วไงคะ มีบัตรมันแยกอยู่แล้ว เชื้อชาติฉาน เชื้อชาติกะเหรี่ยง เชื้อชาติมอญ สัญชาติพม่า มันแยกได้ แยก เพื่อให้รู้ว่านี่คือเชื้อชาติพม่า สัญชาติพม่าก็รอดไป อันนี้ เชื้อชาติฉาน เชื้อชาติกะเหรี่ยง เชื้อชาติมอญ ตายแน่ น้องก็พูดไปเนาะ น้ำตาไหลไป เขาก็เลยขอร้อง ขอให้น้องเขาอยู่ต่อได้ไหม เพราะว่าเขาหนีร้อนมาพึ่งเย็น และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไอ้คำเรียกร้องสามครั้งเรียกร้องสามครั้งน่ะ น้องเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เขาทำแต่งาน ค่าแรงก็300น่ะเขาพอใจแล้วเขามีครอบครัวมีเมียเป็นคนไทย คนไทยให้ความรักเขาอยู่แล้ว คนรอบข้าง ให้ความรักเขาอยู่แล้วตามที่คุณนกฟังนะ ลูกเมียเขาให้ความรักเขาอยู่แล้ว พ่อแม่ทางฝ่ายผู้หญิงให้ความรักอยู่แล้ว ให้สิทธิเท่าเทียมอยู่แล้วเขาไม่ต้องไปเรียกร้อง ค่ะ สรุปนี่เนาะน้องเขาก็ขอนะขอวิงวอนขอให้อยู่ต่อสองถ้าจะจับยอมให้จับ แต่ขอให้ดู ขอให้เห็นหน้าลูกเป็นครั้งสุดท้ายเพราะลูกคนที่สองนี่อยู่ในท้องนะคะสามจะจับยอมให้จับ แต่ต้องส่งกลับไปให้กับเจ้ายอดศึกนะคะ ไปให้กับรัฐฉาน เพราะเขาเป็นคนรัฐฉานเขาเป็นคนไทยใหญ่ ส่งกลับไปให้กับเจ้ายอดศึกนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนไทยใหญ่ สิ่งที่เขาอ้อนวอนนะ และสิ่งที่เขาอ้อนวอนนะเขาขออยู่ประเทศไทยนะเขาไม่อยากกลับนะคะ เพราะเขามีครอบครัวนะคะ อยู่ที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็น้องก็ร้องไห้ น้ำตาลูกผู้ชายนะคะ ผู้ชายเนี่ย ถ้ามันไม่ถึงขีดสุดจริง ๆ นะคุณ เขาไม่ร้องไห้หรอกแต่นี่คนน้องเขาร้องไห้ต่อหน้าเนี่ย ต่อหน้ากล้องเนาะวิงวอนคนไทย วิงวอนทหารไทย วิงวอนผู้หลักผู้ใหญ่ ของพวกเราชาวไทย อย่าส่งเขากลับ เขามีครอบครัวอยู่ที่ประเทศไทย ขอให้เขาได้อยู่ในประเทศไทย เขาไม่ได้ทำผิดนะคะ ถ้าจะจับ ถ้าจะส่งจับ ถ้าจะส่งกลับ ส่งกลับไปให้กับเจ้ายอดศึก ไปที่รัฐฉาน เพราะเขาเป็นคนไทยใหญ่เป็นคนรัฐฉาน เขาไม่ต้องการกลับไปอยู่ในน้ำมือของพม่า เพราะเขารู้ว่าถ้ากลับไปสู่น้ำมือของพม่า เขาไม่รอดอย่างแน่นอน ทุกท่านเข้ามาติดตามคุณนกนะคะก็ลองไปฟังดูนะคะ คลิปที่ 687 แล้วก็คลิปที่ 688 นะคะ ไปฟังกันเลยว่าน้องเขาพูดแล้วร้องไห้ เพราะมันอัดอั้น ลูกผู้ชายอย่างที่นกบอกอะค่ะ มันถึงขีดสุดแล้วนะคะ ตามความคิดเห็นของนกคุณนกเห็นใจนะคะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้นะต้องขอขอบคุณพลัง FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมและฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ ถ้าคุณนกใช้คำพูดที่ไม่สละสวย ใช้คำพูดที่ผิดพลาดใช้คำพูดที่ไม่ถูกต้อง ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ